สวนสวรรค์แห่งนี้น่ารื่นรมจริงแท้ แม้องค์แห่งประติมากรรมก็อารามงามนัก
พวกเธอดูละอองทิพย์วารีนี่สิจ๊ะ ฉันแพรวพราววาวระยับ ดุจดังดวงดาราที่โคจรบนท้องนภาในราตรีจันทร์เพ็ญฉะนั้น ทั้งยังทำให้นายหญิงเทวีเจ้าของพวกเรา มีความสุขสดชื่นรื่นรม ในการชมทิพยสวนสวรรค์แห่งนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
พวกเจ้ารู้ไหมจ๊ะ ทุกครั้งที่เรามายังสวนสวรรค์แห่งนี้ ความทรงจำในครั้งอดีตของเราก็ยิ่งกระจ่างชัด ในยุคนั้นเราเกิดเป็นกุลธิดาในตระกูลคฤหบดี คุณหนูคะ พระมาแล้วค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะพระคุณเจ้า นิมนต์เจ้าค่ะ เราได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญยังเรือนของเรา ในขณะที่พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จิตของเราก็เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ขณะถวายผ้าไตรจีวร ใจของเราก็แช่มชื่นเบิกบานในบุญ ครั้นถวายแล้ว เราก็ปลาบปลื้มปิติในบุญนั้นอยู่ตลอดเวลา ด้วยบุญที่เราได้ถวายผ้าไตรจีวร ทิพยาภรณ์อลังการจึงพลันบังเกิดขึ้น ท่ามกลางหมู่มวลดอกอุบลทิพย์ที่ออกดอกบานสะพรั่ง อยู่ในสระทองคำนี้ โอ้โห อัศจรรย์เหลือเกิน เพราะเหตุแห่งทานอันเลิศ จึงทำให้ได้อานิสงส์ผลบุญอันประเสริฐ บังเกิดแก่แม่เจ้าเทพนารี ผู้มากล้นบุญบารมี อันหาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้ อาภรณ์ชุดนั้นเหมาะแก่กาลและสมัย ที่เราจะไปสังสรรค์ ชื่นชมทิพยสมบัติของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ร่วมกับเหล่าสหายเทวดาของเราจริงเชียว พวกเธอดูแม่เจ้าของเราสิ อาภรณ์ชุดนี้วิเศษเหลือเกิน อร่ามแพรวพราวยิ่งนัก ทิพยสมบัติที่ปรากฏในทิพยวิมานของเรา มิอาจเทียบได้กับเทพชั้นสูง ผู้ซึ่งสั่งสมบุญบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ส่วนตัวของเราเองเสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ในเทพนครนี้ ก็ด้วยบุญที่เราเคยกระทำอยู่เนืองนิด เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ดังนั้นทุกๆวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเราจึงสั่งสมบุญด้วยการไปนมัสการพระจุลามณีเจดีย์อันเหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ต่างพากันมาสักการะบูชา ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำ